อาจารย์ปริญญา ได้ยก ผลงานที่คิดว่าน่าจะเป็นการวิเคราะห์เชิงวิชาการเกี่ยวกับทักษิณชินวัตรซึ่งอยู่โรงพยาบาลตลอดโทษคุก1 ปี อาจารย์ปริญญาบอกว่าต้องเสมอภาคถ้าเรื่องนี้ไม่โปร่งใสรัฐบาลงานเข้าแน่ๆครับ ความไม่เท่าเทียมหรือความเท่าเทียมทางด้านกฎหมายอาจารย์ปริญญา ได้ยก ผลงานที่คิดว่าน่าจะเป็นการวิเคราะห์เชิงวิชาการเกี่ยวกับทักษิณชินวัตรซึ่งอยู่โรงพยาบาลตลอดโทษคุก1 ปี อาจารย์ปริญญาบอกว่าต้องเสมอภาคถ้าเรื่องนี้ไม่โปร่งใสรัฐบาลงานเข้าแน่ๆครับ ในวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตรกุลคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้โพสต์เขียนผ่าน Facebook เรื่องของทักษิณต้องติดคุกจริงๆหรือไม่ นี่ก็แสดงความคิดเห็นทางกฎหมายนะครับกรณีการจำคุกของทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหลังได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือ1 ปี บอกว่าตามที่คุณทักษิณชินวัตรได้รับการพระราชทานอภัยโทษคือการลดโทษจำนวนจาก8 ปีเหลือเพียง1 ปีนั้นมีคำถามว่าคุณทักษิณในขณะนี้ได้รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ จะอยู่นอกเรือนจำไปเรื่อยๆจนครบ1 ปีหรือไม่คำตอบของเรื่องนี้อยู่ที่กระทรวงยุติธรรมครับ เรื่องการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำ 2563 ซึ่งลงนามโดยคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในขณะนั้นหลักเกณฑ์โดยสรุปก็คือถ้าผู้ต้องขังมีอาการป่วยโดยสถานรักษาพยาบาลของเรือนจำไม่สามารถรักษาได้ผู้บังคับบัญชาเรือนจำมีอำนาจอนุญาตให้ส่งตัวไปรับการรักษานอกเรือนจำได้และถ้าจำเป็น นะครับก็นอนโรงพยาบาลเอกชนก็ได้อย่างไรก็ตามหากการรักษานอกเรือนจำมีระยะเวลานานกฎกระทรวงข้อ 7นะครับกำหนดว่าหากเกิน30 วันนอกจากต้องมีความเห็นจากแพทย์ผู้ทำการรักษาก็จะต้องได้รับความเห็นจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์แต่หากเกิน60 วันนอกจากอธิบดีต้องมีความเห็นชอบแล้วต้องรายงานให้ปลัดกระทรวงยุติธรรมทราบแต่หากเกิน120 วันล่ะครับ ต้องรายงานไปโน่นเลยครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับซึ่งก็เป็นคนของพรรคเพื่อชาติกันเองอยู่แล้วครับ ถามว่า120 วันจะเป็นอย่างไรคำตอบคือกฎกระทรวงฉบับนี้เขียนไว้เพียงแค่นั้นหมายความว่าจะเกิน120 วันหรือ4 เดือนหรือ6 เดือนหรือ1 ปีก็ได้แต่ต้องเป็นความเห็นของแพทย์ว่าอาการป่วยยังจำเป็นต้องได้รับการรักษานอกเรือนจำและได้รับความเห็นจากอธิบดีแจ้งปลัดกระทรวงเกิน60 วันก็แจ้งไปต่อที่รัฐมนตรีประจำกระทรวง โดยสรุปคือตราบใดที่คุณทักษิณป่วยถึงขนาดนอนโรงพยาบาลเรือนจำรักษาไม่ได้เนี่ยก็ยังต้องไปรักษาข้างนอกได้แต่ถ้าหายแล้วต้องกลับมาขังนะครับที่เรือนจำซึ่งขึ้นอยู่กับความเห็นแพทย์และการให้ความเห็นชอบของอธิบดีในกรณีเกิน30 วันดังที่ได้กล่าวไปความจริงแล้วเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่ผู้ต้องขังที่ป่วยควรสามารถไปรับรักษาพยาบาลนอกเรือนจำได้ถ้าโรงพยาบาลเรือนจำรักษาไม่ได้หรือไม่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญรักษาได้แต่เนื่องจากกรณีนี้อาจเป็นคำถามและสงสัยกันมากว่าป่วยถึงขนาดต้องรักษานอกเรือนจำจริงหรือว่าเป็นเรื่องของดิวหรือไม่ดังนั้นหากครบ30 วันแล้วซึ่งก็จะครบ30 วันในวันที่21 กันยายน เดือนนี้แหละครับเดือนนี้นี่เดือนกันยาแล้วแพทย์ผู้ทำการรักษาก็เห็นว่ายังต้องรับการรักษานอกเรือนจำต่อไปอธิบดีกรมราชทัณฑ์ซึ่งก็จะเป็นผู้ให้ความเห็นก็ควรจะต้องมีการแถลงต่อสาธารณชนและตอบคำถามนะตอบด้วยนะไม่ใช่แถลงแล้วรีบปัดตูดกลับเข้าเรือนจำนะครับ ต้องตอบคำถามด้วยเพื่อไม่ให้สังคมสงสัยว่าเป็นเรื่องอภิสิทธิ์หรือการเลือกปฏิบัติในกระบวนการยุติธรรมอย่างที่ผู้คนรู้สึกกันนะครับวันนี้เรื่องอภัยโทษคุณผู้ชมนะผมเว้นวรรคไว้วงเล็บไว้นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ไม่มีใครไปยุ่งเกี่ยวหรือก้าวล่วงเลยนะครับเรื่องการลดโทษแต่ว่าหนึ่งปีที่ติดเนี่ยคนไปจี้กันว่าให้ติดจริงแล้วก็ ป่วยจริง นะครับอย่าไปร่วมหัวจมท้ายไม่ตอบคำถามไม่โปร่งใสสร้างความสงสัยให้ประชาชน นะครับ ต่ออาจารย์บอกว่า หากจะต้องรักษาเกิน60วันปลัดกระทรวงยุติธรรมต้องแถลงเหมือนกัน และถ้าเกิน120วันรัฐมนตรีก็ต้องเป็นผู้แถลงเหมือนกันเพราะเรื่องรับทราบถึงผู้ใหญ่คนไหนผู้ใหญ่สูงสุดในความรับผิดชอบนั้นต้องแถลงครับ เรื่องนี้ต้องทำให้เป็นการปฏิบัติที่โปร่งใสเสมอภาคผู้ต้องขังไม่ว่าใครจะยากดีมีจนหรือป่วยแล้วโรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาไม่ได้ก็พึงได้รับสิทธิและโอกาสในการออกมารักษาตัวนอกเรือนจำและอยู่ภายใต้หลักว่าถ้าหายป่วยต้องกลับเข้าไปในเรือนจำหากไม่ทำดังที่ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่และกระทบกับรัฐบาลแน่นอนครับนี่มันกระทบกับ ทั้งคณะบริหารในรัฐบาลกระทบกับฝ่ายนิติบัญญัติด้วยนะสสที่ไม่ตรวจสอบและมันจะกระทบกับ เรื่องกระบวนการยุติธรรมซึ่งมันหลอมรวมไปจนถึง นะครับ ฝ่ายตุลาการด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็เรียกว่ากระทบทั้ง3เสาหลักของประเทศเลยนะครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580